ครับหมายน้ำท่วมใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวลองมาตีด้วยเคาะด้วย Hunter ZX นะครับลองมาตีดูครับหมาย นี่ครับ น้ำท่วมใหม่ๆฝนตกๆนะครับ ปลามันดุครับ ตัวไม่รอดครับ เต็มคำครับ Hunter ZX คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอสจากค่าย Hunter นะครับ สาย PE 2 โคนอสพัด สายเหนียวๆคันเหนียวๆครับ มีล้อหมายน้ำท่วมใหม่ๆครับ มีตัวไม่รอดครับ เต็มคำครับ Hunter ZX เอาอยู่ครับ ใสสวยครับตัวนี้ ฝากผลงานด้วยนะครับ Hunter ZX เต็มคำทุกตัวครับ เนื้อยางนุ่มๆครับ